สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูหนูจะมาเล่นเอลซ่ากันนะคะ วิธีจะเล่นนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เหรอคะไหนคะเอลซ่าไหนคะ
ดูกันเลย
ขอดูเอลซ่าหน่อยค่ะ
โอเค
โอ
ก็จะมีห่านอีกหนึ่งก้อนนะคะ
้ อ๋อใส่ถ่านเข้าไปข้างในแล้วก้อนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาใส่ใส่ถ่านกันเลยนะคะ
อ๋อหนูก็ใส่เพิ่มอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าใส่ให้ถูกนะคะ ใส่เป็นไหม
นี่ค่ะ
อ่าค่อยๆใส่ค่ะลูก อ่าผิดด้านผิดด้านใส่อีกด้านหนึ่งใส่อีกด้านหนึ่ง อ่า อ่าอ่าเอาตรงนั้นแหละใส่ อ่าถูกไหมอีกด้านหนึ่งถูกไหม อ่าเดี๋ยวป้าป๋าดูให้ ไหนคะขอดูหน่อยค่ะ สักครู่ค่ะ โอ้โหเก่งมากถูกแล้วค่ะ อ่าโอเค ทีนี้เอลซ่าของ atom ก็จะ เดินได้แล้ว ดูซิเอลซ่าจะเดินยังไงนะ เดินได้ยัง โอ้ย ไปแล้วไปแล้วเอลซ่าไปแล้ว เอลซ่าไปไหนเนี่ย
เอลซ่าไปเที่ยว
อ้าววิ่งเข้าไปตรงโต๊ะคอมแล้ว ไปดูเอลซ่าดีกว่า
ว่าเออ
เอ้า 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 เอ้าเอลซ่าไปไหนตอมดูตอมดู เอ้าอ๋อถอยเองได้ด้วยอ๋อถ้าวิ่งไปชนแล้วจะถอยเองถูกไหม โอ้สวยจังอ๋อเด้งกลับเองได้ด้วยอ๋อ โอ้โห อือ
เอลซ่ามันวิ่ง
อ้าว พ่อทำมั่งนี่พ่อทำมั่งนี่เอลซ่านี่
เอ้ย
อ้าว
จะไปไหน อยู่กับแม่
อ่าปล่อยเอลซ่าเดินปล่อยเอลซ่าเดินลูกอ่าลองดูเอลซ่าจะเดินไปไหนเดี๋ยวเอลซ่าก็เดินกลับมา ดูสิเอลซ่าจะไปไหนดูสิ อ่าเดินมาพ่อนี่ จิ้มไว้ อุ้ยชนขา atom อีกแล้ว อ่ะให้เอลซ่าเดิน ให้เดินไปเลยเดินไปไกลเลย ลองปล่อยดูสิ โอ้ย
ไม่เดิน เอลซ่ามันร้องไห้
ฮะ
เอลซ่ามันร้องไห้
ทำไมเอลซ่าร้องไห้ลูก ทำไม atom รังแกเอลซ่าเหรอ
อืมเอลซ่าร้องไห้เอง
เหรอ โอ้เอลซ่าร้องไห้เองแล้วทำไมเอลซ่าร้องไห้อ่ะ
ไม่เป็นรู้ไม่รู้
ทำไมไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นรังแก
เออ อ้าว น้องอยากเดินอ่ะแล้วทำไมเอาน้องหยุดไว้อ่ะ
อืม อืมจะทำผมให้น้องดีๆ
ทำผมให้น้อง น้องสวยยัง ทรงอะไรหนูทำทรงอะไร
ส่งอันนา
อ้าว
ผูกคอไปเลย
อ้าว แล้วเอลซ่าก็เจ๊งบงหรอก
ฮือเฟงเจ๋งมง
อ่าผูกคอเสร็จอ่ะปล่อยให้เดิน ลองดูซิเดินได้ป่ะผูกคอแล้ว อ่ะ ไปเลยไปเลยไปไหนเนี่ยโอ้โหเดินแบบผูกคอเห็นไหม เดินแบบผูกคอ ดูซิ ดูซิจะกลับมาไหม อุ้ยกลับมาด้วยต้อม
ตรงไหน
โน่นน่ะเอลซ่าซ่อน atom อยู่
I want with the wind that guy. พ่อหนูปวดที่หนูขอไปฉี่